โอ้ สีโคตรแจ่มเลย สีประตู แม็ก ชอบเลยแม็กลายนี้ รีโวอู้ รอแท้ อู้ฟอร์ดเราสู้ไม่ได้เลยเขารอกว่า นี่ดู โอ้ อู้หล่อโคตร เอ้า ใครมาทำอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้ เอ้า
ครับ
อะไรเนี่ยเซวี ฮะทำอะไร
อะไรไม่ได้ทำอะไร
วันนี้ V เจอ P P เจอ
ฮะ
V
วันๆแต่งแต่รถ
ไม่ได้แต่งหรอก
ฮะ
ไม่ได้แต่ง
พี่มันให้ใส่พี่มันให้
ไหน
เลยมาเอาพี่มันให้
อ๋อนี่นะ จะใส่ตรงไหนไหนอันไหน ฮะ
พวกถังน้ำมัน
อ๋อนี่นะ โอ้ ของฟรีป่ะนี่
ซื้อครับ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องซื้อหรอกพี่มันรวย เสียพี่อะรวย โอ้ยแบ่งๆกันใช้
ให้เนาะให้เนาะ
แบ่งๆกันใช้
ให้ไปตังมา
อะ
ให้ไปตังมา
ให้ ของฟรีนี่เอาฟรีแล้วใส่เสร็จนี้กลับบ้านเลย
เออ ไม่ต้องจ่ายเราใส่เสร็จแล้วเนาะ
ของฟรีของฟรี
เอ อ อู้ถอดออกทำไมนี่ของสวยๆ
มัน
ผิดอู่เด้นี่ใส่สงวนศักดิ์เนี่ยนี่อู่ไหนวะ
เอาติ๊กเกอร์ปิด
ฮะ อู่ไหน
โจยนะคะ
ฮะ
โจยนะคะ
เจยนะข้าว เออ ไหนอันเดิมของเซวี
นู่นอยู่บนรถนั่นแหละ
แล้วนี่ล่ะ
ทีมัน
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
อันนี้แบ
อันนี้เบ็ด
ต
อ๋อนี่ครอบแบต
อันเดิมอยู่นู้นอันเดิมไว้ใส่คันอยู่บ้าน
อ๋อ เออ อันนั้นด้วยเหรอ
บอกเรียกมันก็ไม่เอา
ครับ
อันนั้นด้วย
ครับ
โอ้ รถวิ่งงานแล้วเปล่านี่สีไม่ถลอกเลย
วิ่งครับ
ฮะ
เขาดูแลดี
ดูแลดีเหรอ
ครับของผมมาตลอดหมดแล้ว
เอา นึกก่อนให้ผมช่วยนึกไหมช่างต่อ ให้ผมช่วยออกไหมออกแบบอ่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเขาว่าเอาเราไม่ใช่ช่าง เลย โอ้ ตัดออกเหรอ
ไอ้เดี๋ยวมัน
โอ้มันพอดีด้วยเหรอฮะ
ร้อยคันเดินแล้ว
เนี่ย มันพอดีด้วยเหรอ
มันไม่ได้มันติดตัวท็อปไปสาย
ฮะ ติดอันนี้เหรอ
มันต้องลงไปอีก
อ๋องั้นเราก็ ขยับอันนี้ไปนู่น ได้ไหม ไม่ได้อีก ตรงนี้มันเว้าอยู่นี่ มันจะสวยไหม
พอถ้าตรงนั้นออกเวลายกเทถังนะเทได้
นี่
เวลาความ
คืออะไรเหรอ
มีแต่ต้องดูเมื่อก่อนผมก็
นะ ถึงไหนแล้วรถอ่ะ
อยู่ที่เดิมมันไม่ได้ไปไหนเลย
โอ
มั้นช่องแรก
ถึงนางรองนี่แหละพี่
เหรอ พาไปดูหน่อยไหม
ดูไง
ฮะ เสร็จยังคะนี่
อันนี้เลย
ยังไม่ได้ทำเลย
อยู่ล่างกันไปแล้ว
เขาทำเคลียร์คันนี้ก่อนครับเพราะคันนี้งานน้อย
อ๋อ คันไหน
คันนี้
คันนี้นะ
ครับ
อู้จอดไว้สักเดือนนึงคันนี้นะ ดอง
ฮะ
ดอง
ลองทำไมพี่
ดองไง
อ๋อ ลอง
<laughs> เออ
ด้วยหอย
เออ โอ้ อ๋อขัดเงา โอ้สวัสดีครับช่าง ไม่ต้องทำดีหรอกคันนี้น่ะ ไหนกันชนน่ะ
ฮะ
กันชนยังไม่เสร็จเหรอ ฮะ ไหน ขัดเงาเว้ย เสร็จยัง
เหลือแต่ย้ำพี่
เหลือแต่ย้ำ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็
จัดกันชนยื่น กี่นิ้ว4 นิ้ว
ห้านะ
น้อยไป
ตอนแรกว่าห้าน้อยเหรอ
10 นิ้วไปเลย
เกิน
อ๋อ
แค่นี้ก็พอ
นั่นน่ะ นู่นน่ะ
มันไม่ใช่แนวหยุ่นน่ะ
โอ้ยังไม่เสร็จก็ให้มาดูเนาะ
ให้ดูแต่ตอนเสร็จไม่บอกไงให้ดูตอนไม่เสร็จ <laughs> ตอนเสร็จไม่บอกไง
<laughs> เออ ตอนเสร็จไม่บอก ถึงไหนแล้วสีเขาเนี่ย ฮะ โอ้สีก็ยังไม่ถึงไหนนะครับ งานเยอะงานเยอะ โอ้จะใส่นี่
ครับ
ใส่เพื่อ
ฮะ
ใส่เพื่อ
เอาไว้กันเอา ไว้กันในนี่พี่
ฮะ
เวลาใครมาหาเรื่องเนี้ย
อ๋อเสียบเลย
เสียบใช่ แต่สปริงดีอยู่
เอา จัดกันชนยกเลย เสียบี โน่นน่ะ
หาตังค์ก่อนครับ
หาตังค์ก่อน เอ๋
เสียพี่เหลือกว่าเสียพี่จัดหมดเลย
เหรอ
ไปต่อ
นะ พี่
มีคน จองคิวอยู่นะ ต่อจากคันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าช่างต่อคิวจะว่างหรือเปล่า นี่ โอ้ตัดเลยครับ ของดีๆถอดออกเอ้ยเสียพี่นี่ ฝั่งนู้นเงายัง โอ้ นี่อันนี้สั่งมา350นะเสียงดังดีมากเลย
มันขนาดหมดแล้วมันไปขึ้นบน มันไปขึ้นมันเอาเจอ พูดได้ไม่ต้องพูดเดี๋ยวมาใหม่
มาม่าก็เอาไปชงกินด้วยมาม่านะไปต้มใส่น้ำร้อนกินเนี่ย <laughs> ใส่น้ำร้อนก็ละลายหมดแล้วมาม่านะ รวมอู่เลยคันนี้ ไม่วิ่งงานบ่ช่วงนี้
ไม่ได้วิ่งไง
ไม่ได้วิ่งเลย นี่ โรบอคอป บางฝุ่นโหดๆ น่าจะใหญ่สุดในโซนนี้นะครับโซนนางรอง คันนี้
เว้ยเหี้ยฟังนู่นนี้ เองกี่โหนี่ แล้วก็เหลือฝั่งนู้น
โอ้ยทำเองไปสั่งเขานะ
ทำแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ
สลับกัน
<laughs> เอา เชวีอยากฟังเสียงถอยครับ เอาเวลาเบรกน่ายิน อยากฟังเสียงท่อไหมล่ะ
สตาร์ทเลยครับ
เสียฟีเอ้ยเสียวีอยากจัดนี่ โอ้ ลั่นลั่นเลยลั่นลั่นเลย ชอบไหม ฮะ <laughs> จัดไหมจัดไหม เออ โอเค โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องร้าว ชอบ ไปงานบุญไหมนี่วันที่5เนี่ยไปไหม
ไม่ไปครับ
อ้าว
ผมก็ไม่ได้ไป
โอ้
ไปครับ
เซวีไม่ไปผมก็ไม่ไปเหมือนกันแหละ
ผมก็ไม่ได้ไปผมมีงาน
ไปครับไปครับ
<laughs> เจอกันใหม่ครับ ดูแลรถยังไงทำไมรถสะอาดแท้ สีก็ไม่ถลอกเลยเอ๊ะดู
ขนุนเห็นว่าอย่างนี้มั้ง
ขนุน สีถลอกหมดแล้วออกหลังเขานะ ดูรถเขาเนี่ยกี่ปีแล้ว
รถบริษัท
อ๋อ
รถบริษัทต้องบุกเบิกหน่อย
ครับครับ เพิ่มน้ำหนักอันนี้เพิ่มน้ำหนัก
ไปเอาทะเบียน
เจอกันใหม่ครับ อยากมาก็อยากมาแต่งก็มาครับบ้านหนองกกนะครับ นางรอง ฝนจะมาแล้ว